สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนการตกแต่งนะคะ strawberry shortcake แบบง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะก็นำพลาสติกใสนะคะมาพันเค้กนะคะ ให้เขาได้รูปทรงที่สวยงามไม่แน่นและไม่หลวมจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นก็นำสตรอเบอรี่มาวางนะคะ เวลาทำนะคะ ใครอยากจะทำบนแป้นหมุนก็ได้นะคะ ก็จะทำให้การหมุนนะคะของเรานั้นง่ายขึ้นนะคะ การทำของเราก็จะดูสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำครีมนะคะ มาบีบตามช่องว่างก่อนนะคะ และก็ค่อยๆไล่ด้านข้างนะคะ ให้หมดนะคะ แล้วก็ค่อยบีบตรงกลางนะคะ การทำลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของเกิดช่องว่างนะคะ ระหว่างครีมนั่นเองนะคะ จะได้เนื้อครีมจะได้ดูแน่นๆนะคะ ดูสวยนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ใช้ทิชชู่เช็ดด้านข้าง หรืออาจจะเอาปลายมีดนะคะ เขี่ยครีมออกก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็วางสตรอเบอรี่นะคะ แล้วเราก็จะโรยด้วยน้ำตาลโดนัท หรือบางคนจะโรยด้วยไอซิ่งก็ได้นะคะ ตามสะดวกของแต่ละคนนะคะ ในภาพครูจะเป็นขันข้าวประมาณแปดเซนนะคะ หากท่านใดนะคะสนใจเรียนคอร์สเค้กขั้นพื้นฐานนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาดูรายละเอียดที่ครูแปะไว้ให้เลยนะคะ หลังเรียนเราจะได้เค้กทั้งหมดในภาพกลับไปนะคะ ในการเรียนนะคะเราจะเรียนเพียงหนึ่งวันนะเท่านั้นนะคะ จริงๆเค้กทำง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆนะคะ หลายคนชอบคิดไปเองว่าเค้กทำยากนะคะ ครูก็จะนำความรู้จากการเรียนวิจัยอาหาร และประสบการณ์จากการทำงานสายเบเกอรี่นะคะ มาถ่ายทอดเทคนิคและองค์ความรู้ดีๆนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้นำไปต่อยอดนะคะ